สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้เรามาเป็นอุลตร้าแมนกันดีกว่า ผมจะเป็นอุลตร้าแมนเบสซ่านะ เป็นตัวที่ผมชอบมากเลย <laughs> ใช่ ชอบมากๆเลย ลุยกันเลยเบสซ่า โว้โว้นี่มันตัวอะไรอ่ะ โอ้ยเซตตอนล่างน้ำแข็งเหรอ ลำแสงเบสซ่า ยิงเลย โอ้ยถึก ถึกเกิน โอ้โห โอ้โห นัดเดียวจะตุย โอ้ ไฟกระพริบแล้วทุกคน โอ้ไม่นะ จะตุย โอ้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  คำรามใส่ โอ้ my god ถึกไปไหนเนี่ย พี่ปอง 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 โอ้ถึกมากทุกคน ยิงแบบไม่เข้าเลยแฮะ เฮ้ย โอ้โห ท่า ท่าโหดมาก โอ้ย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  สไปรัลเบอร์เรส อืม ปาหอกใส่เลย ผมไม่เคยเห็นเซตตอนร่างนี้มาก่อนเลยทุกคน เป็นร่างแบบร่างในเกมหรือเปล่าเนี่ย เซตตอนล่างสีฟ้านี่ไม่เคยเจอแฮะ ตอนนี้ทุกคนก็มาช่วยกันตีบอสนะ รวมพลอุลตร้าแมนตีบอสเซตตอน โอ้โห ถึก ถึกมาก เบสซ่าแบบยิงไม่เข้า อุ๊ย แข็ง เซตตอนน้ำแข็ง อุ๊ย กางบาเรียก่อน กัน กันไว้ กันไว้ก่อน เดินไม่ได้ เดินไม่ได้ โอ้ไม่นะ โอ้ยโอ้ย ยิงอะไรมา โอ้โห โอ้ อืม ลำแสงเบสซ่า โอ้ ยังถึกเลยอ่ะ Suppressive Spike ชื่อท่าของเบสซ่านะ นี่ Suppressive Spike เป็นท่าปล่อยลำแสงแบบว่าหลายนัดนะ เท่ เท่มาก แล้วก็นี่เลย Howling Break ท่าคำรามของเบสซ่าเขานะ โอ้โห ไม่เข้าเลยแฮะ Spiral Burst ปาหอก อือหือ ถึกเหลือเกิน ถึกไปไหน โอ้โห โอ้โห นัดเดียว จะตุย จงส่องประกาย แฟลต เดกเกอร์ แล้วก็เปลี่ยนร่างเป็น Miracle Type
Ultraman Decker! Miracle Type!
แล้วก็ต้องไปเปิด portal แล้วใครจะมาตีเรา ลุงแมนจะมาตีผมทำไมลุงแมน อ่า portal เปิดไว้ฟึง อ่านี่ไง พา warp ไปตรงนู้นได้เห็นไหมผมบอกแล้วมันได้ผลทุกคนนี่ไง เราต้องกดท่าไม้ตายไว้นะแล้วก็กดไปตรงไกลๆทุกคนเอาเมาส์จิ้มไปตรงนอก map ก็ได้ ผมจะให้บอสมันตก map ตายทุกคนอ่าเป็นวิธีการโกงเกมแบบอย่างหนึ่งนะ ไม่เชิงว่าโกงหรอกแต่ว่ามันเป็นท่าไม้ตายของเดกเกอร์เขาอะ อ่ะ เสร็จแล้วท่าไม้ตายมาแล้วอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโอ้โห บ้านะ เปิด portal warp วึงอ่าอุ้ย เกือบออก map ทุกคนเกือบออก map เฮ้ย อุ๊ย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 โอ้โหหนาวหนาว หนาว โอ้ยค้าง โอ้ my god ค้างกลางอากาศเลย โอ้โอ้จะตุยจะตุยโอ้สายฟ้าด้วยโอ้ย มา portal อีกรอบนึง ฮึบ portal วึง ว้าวไปตรงนู้นต่ออ่า ว้าวไปให้ไกลทุกคนเอาให้บอสมันตก map ตุยไปเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบโดนสายฟ้า เซตตอนล่างนี้โหดจริง โอ้ยโอ้ย cooldown เร็วเข้า cooldown เร็วเข้า อยากให้บอสตก map แล้ว cooldown ช้าแล้วเกิน skill ยังไม่มาเลยทุกคนเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เดกเกอร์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  เดกเกอร์มาโดนๆเดกเกอร์ หวังพึ่งเดกเกอร์ตอนเนี้ยเดกเกอร์เปิด portal ได้ทุกคนเปิด warp ได้ตัวเดียวเลยเฮ้ยแล้วจมดินทำไมเอ้า ดีนัสเฉยเลย เอามาทำไมดีนัส โอกาสเป็นดีนัสคือแบบว่า น้อยมากทุกคนได้เป็นเฉยเลย จะเป็นเด็กเกอร์ เด็กเกอร์เปิด warp ได้ทุกคน เมื่อกี้ผม warp เซตอนไปตรงไหนนะหาเซตอนก่อน เอาละเซตอนหาย แย่ละทุกคน งานงอก Miracle Portal พร้อมแล้วทุกคน เข้ามาใกล้ๆก่อนแล้วก็เปิดวาร์ปไปเลย วึง เอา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 วาร์ปติดทุกคน กลายเป็นวาร์ปที่เดิม โถ่เอ้ย ตามมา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  ตามมาตามมาตามมา ยิงล่อก่อน เลลูดเวฟ อืม เข้าหัวไปเลย อุ้ย ข้าง มันข้าง อุ้ย ต้องหวังพึ่งเด็กเกอร์เลยอะเพราะว่าผม อ่าชอบเด็กเกอร์พอตัวเลย ใช่ เป็นหนึ่งในอุลตร้าแมนที่ชอบมากๆ ก่อนที่เบซ่าจะมาแย่งตำแหน่งไป <laughs> ใช่ แต่เด็กเกอร์ก็เท่นะ เออ เด็กเกอร์ผมก็ชอบนะ ไม่ใช่ไม่ชอบ ชอบมากเลย ผมจะเอาให้ตุยเลยรอบเนี้ย เฮ้ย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 ออกก่อนมันจะแช่แข็ง วาร์ป วาร์ป วึง อ่า อุ้ย เฮ้ย ตุยปะ ตุยไหม เมื่อกี้ เอ้า ตุย ตุยแล้วไงต่อผ่านไหม ได้รางวัลหรือเปล่า เอ้า โอ้ไม่นะ ตุยแล้วอ่ะ แล้วไงต่อ เอ้า มันกลับมาเกิดใหม่ได้เฉยเลยทุกคน เฮ้ย อุตส่าห์ทำแผนการตั้งนาน โอ้โหเอ้ย ไป ไป เออ ตุยไหม เออ เอา โอ้ นี่ไง ห้ามชนนะ ชนปุ๊บคือตุยเลย แสดงว่าไม่ตุยแน่ๆ เสียงอย่างนี้ แย่ละ เซตต้นกลับมาเกิดใหม่ ทำเต็มที่แล้วอ่ะ เป็นเบสซ่าก็ได้อะ อย่าบอกว่ากลับมาเกิดใหม่กลางเมือง นั่นไง โอ้โห เกิดบนหัวเลยทุกคน ทำยังไงมันก็ไม่ตุยอ่ะ โอ้ โอ้โห โอ้โห เจ็บ ไม่ไหวจริงๆ โอ้โห จะตุยแล้วทุกคน แถมเซิร์ฟเวอร์ผมอยู่คนเดียวด้วย เอ้า เรียบร้อยตุยเลย โอ้ โอ้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ